อันนั้นอร่อย
ช็อกโกแลตเปียกปูนอร่อย
มันเข้า ถ่ายเก็บไว้หน่อย
ขา
ขาเป็นไงพีคที่สุดคือไฟดับ
ขาสั่น
วิวสวยมากเลยอ่ะ สวย
Get married after 30.
เราก็กลับมาเจอกันที่สนามบินดอนเมืองอีกแล้วนะคะ ทริปนี้ก็เหมือนเดิมนะ ไปเที่ยวกับคุณแม่แล้วก็เพื่อนคุณแม่นะคะ
Get married after 30
ก็จะเป็นสี่สาวตะลุยเที่ยวนะ เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะว่าไปไหนกัน
is still beautiful.
ทริปนี้ก็คือมาแอ่วเมืองเหนือที่น่านนะคะหลังจากที่
Starting a family after 35 years
ลงจากเครื่องนะ เราก็นั่งรถมาศาลหลักเมืองเป็น first stop ของ เรานะคะ
is still possible.
แต่ว่าพอเอิญใส่ขาสั้นนะคะ นี่ก็เลยเป็นการต้องใส่ผ้าถุงก่อนนะ
Buying your first house after 40 is still a boss ass move. Don't let people. It's still beautiful. Starting a family after 35 years is still possible. And buying your first house after 40 is still a boss ass move. Don't let people rush you with their timelines. Just move as you
ก็นี่จะเป็นการเริ่ม vlog ที่เสียงเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่านี่เราก็มาอยู่ที่น่านนะ นี่เป็นจุดแรกที่เรามานะคะ ก็คือมาที่ศาลหลักเมืองนะ ก็คือโชคดีมาวันธรรมดาก็คือไม่ค่อยมีคนนะคะ แล้วก็ได้ไปผูกตรงเสา ตรงนี้ด้วยนะ ต้องขออภัยในเสียงคือ นั่นแหละค่ะ สภาพตอนนี้นะคะ
ทางเรานะคะได้จ้างคนขับรถพร้อมรถไว้เลยนะคะ ก็คือเขามารับเราตั้งแต่สนามบินนะ แล้วก็จะเป็นคนขับรถพาเราเที่ยวที่น่านตลอด 3 วันนะคะ
ไม่แน่ใจว่าแสงน่าจะโอเค นี่คือไม่ได้จับกล้องมานานเลยเหมือนกันนะคะ ที่แบบเป็นกล้องอันนี้นะ คลิปล่าสุดก็คือใช้มือถือถ่าย นี่ก็จะมากินมื้อเช้านะ เขาบอกว่าร้านนี้เป็นข้าวซอยนะคะ แล้วเขาบอกว่าอร่อยสะอาดร้านคุณยาย ทุกคนหันมา bye bye กล้องหน่อย <laughs> ขอบคุณค่ะ อันนี้เป็นข้าวซอยไก่นะคะ
ข้าวซอย
แล้วนี่ก็เป็นน้ำส้ม
ใช่
นี่ก็มีผัก อันนี้ก็เอากลับบ้านเหรอ
ใช่
ไม่ใช่ส้มปลอม
อืมต้มจืดครับ
สรุปข้าวซอยอร่อยนะคะ ไก่นุ่ม
จริงๆ คุณแม่กับเพื่อนนะคะ เคยมาที่นี่แล้วนะ แต่ตอนนั้นมันไม่มีใบไม้นะคะ ครั้งนี้ก็เลยมาแก้ตานะคะ จริงๆ ถ้าถามว่าแก่ตัวไปแล้วอยากได้อะไรนะคะ ก็คืออยากได้แบบนี้นะ อยากได้เพื่อนที่คอยหามุมถ่ายรูปให้เราสวยๆแบบนี้นะคะ ก็คือน่ารักมากอะ รถของคุณลุงก็จะเป็นรถ SUV นะคะ แล้วก็จะเป็นรถที่ค่อนข้างลุยนะ ซึ่งส่วนตัวชอบนะคะ นี่เราก็นั่งรถกันสักพักนะคะ แล้วก็คืนแรกเราจะไปพักกันที่ดอยสกาดนะ เราก็จะแวะเที่ยวระหว่างทางที่จะไปถึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันนะว่าวันนี้จะได้เที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ เยอะมากๆเลย
Just move as you do. Turning gray after 26.
อยากนั่งห้องแอร์กัน
Looks pretty good on you. Taking a year to
มีอะไรบ้างอะ
มีโกโก้ มีกาแฟ เอากาแฟ มีเอสเปรสโซ่ อเมริกาโน่ ลาเต้ คาปูชิโน่ มอคค่า
มอคค่าเย็น
มอคค่า
คราวที่แล้ว
เย็น
คราวที่แล้วเรากิน standard ใช่
เอาหรือจะเอา toast
travel the world. Could be when you're 42. Still in love with your soulmate at 88. Drinking your coffee and going on dates. There's no rushing, no timelines. Just move as you do. Just move as you.
อร่อยไหม
อร่อย
มารอบที่สองนะคะมารอบสองถึงรอบแรก
มาก ต้อง
อร่อยเหมือนรอบแรก
อร่อยค่ะเอ้ยที่อร่อยมากคือขนมเปียกปูน
อันนั้นอร่อย
ช็อกโกแลตเปียกปูนอร่อย
มันเข้ากับกะทิอ่ะ
ใช่ กินแล้วรู้สึกเหมือนขนมเปียกปูนเลยแต่มันเป็นช็อกโกแลต
อืม
อร่อยมาก
ช็อกโกแลตลาวาก็อร่อยนะคะ มันแบบเป็นช็อกที่แบบเข้มจริงๆ กาแฟก็อร่อย โคโค่วัลเล่นะคะ อันนี้คือแนะนำ นี่ก็มาฟาร์มเห็ดนะคะ จริงๆ คุณแม่กับแก๊งๆเนี่ยเคยมาแล้ว แต่ว่านี่เพิ่งมาครั้ง อ๋อ มันเป็นวิว วิวสวยนะ
Just move as you do. Just move as you do. When you're 16, full of dreams, they'll tell you how it should be. Just go on and make you.
กินโคโค่วาเล่ก่อนแล้วเราก็มากินนี่เออ
แล้วก็มากินเที่ยงที่แต่ทำไมเราหิวก็ไม่รู้
อ๋อแต่คราวที่แล้วเช้าเราไม่ได้แวะกินข้าวไหม
เออเช้าเราไม่ได้กินข้าวนะคะ
เรามีแค่นี้ใช่ไหม
สองสองสองค่ะ
ฮะ
คราวที่แล้วสองชาม
กินกันกี่คน
มากันสามคน
สามคน
เยอะกว่านี้ได้ไหมเนี่ยเพราะมันมีเฟรนช์ฟรายมีอะไรด้วยตอนนั้นอ่ะ
เออ
แล้วที่สำคัญคือเหมือนทริปนี้เลยไปโคโค่วัลเล่ก่อนเอาก็มากินนี่แล้วไปโคโค่วัลเล่ตอนนั้นเรากินในนั่นด้วยซ้ำฮันนี่โทส
คนเยอะไหม
ใช่
ฮันนี่โทสไม่เหลือเลยอะแบบเหลือแต่จาน
อันนี้โทษ
ก็คือกินข้าวเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวน่าจะไปที่เป็นหินต่อ คุณแม่อยากไป อิ่มมากอะแบบเหมือนกินขนมแล้วก็มากินข้าวแบบติดๆกันนะคะ ก็ไม่ค่อยได้กินอะไรเยอะเพราะว่ายังอิ่มอยู่ แต่ว่าเดี๋ยวคงได้ใช้ energy เยอะมาก คือทางขึ้นชันมาก My God ชันมากอะ มัม ไหนๆก็มาถึงตรงนี้ถ่ายเก็บไว้หน่อย
ค่ะ
ขาเป็นไง
ขาสั่นค่ะ
ขาสั่นเทียบกับตอนลงที่เวียดนาม
ค่ะ ต้องถ่าย ไอ้นี่โหดกว่า
เปิ้ลวิ่งเร็วเปิ้ล
ดูหน้าซะก่อน
ไหน หน้าเป็นไง
เหงื่อ
คนอยากมานะคะ ก็คือนี่ถึงแล้วนะคะ เรามาอยู่ที่วิวนาคาเฟ่นะ เมื่อกี้มันก็จะเป็นทางเข้าที่มันค่อนข้างทรหดนะคะ คือทางมันแบบขรุขระมาก แล้วก็ไม่คิดเลยว่าจากทางนั้นนะมันจะมีคาเฟ่อยู่ตรงนี้นะคะ ก็คาเฟ่น่ารักนะ เดี๋ยวจะพาเดิน นี่อันนี้เป็นข้างหน้านะ แล้วก็ตรงนี้ข้างในก็แต่งน่ารักนะคะ โอ้ยมืด
ตัวนี้ต้องกินให้หมดแผงนะ มันเป็นยาปฏิชีวนะ
ก็เดี๋ยวเราจะนั่งรถไปสกาดเลยนะคะ เพราะว่าเหนื่อยกินแล้ว
<laughs> บอกไม่ได้เหนื่อยเที่ยวเหนื่อยกิน
กินไม่ไหวแล้วนะคะ เดี๋ยวก็นั่งรถไปอีกชั่วโมงครึ่ง ขอพักสักนิด หมอม ไป ก็หลังจากที่วนหาที่พักมา นานมากนะคะ ก็คือเจอแล้ว finally แล้วก็คือจอดรถตรงนู้น แต่ว่ากำลังเดินลงไปที่พักนะคะ แล้วเจ้าของก็มาถือกระเป๋าให้ด้วยนะ ก็คือแบบน่ารักมากนะคะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าเป็นไง ก็จะแฉะๆหน่อย ฝนเพิ่งตกนะคะ มีชันด้วยอะ
คือทางเราวนหาที่พักนานมากนะคะ เพราะว่าเหมือน GPS มันงงๆนะคะ จริงๆแล้วเขาอยู่สายข้างบน แต่ว่า GPS เหมือนสายข้างล่างนะคะ จริงๆคือข้างบนนะ เราต้องจอดรถไว้สายข้างล่าง แล้วก็เดินขึ้นไปข้างบนแบบที่เห็นเลยนะคะ เขาก็จะเป็นบ้านของเขาเองเลยนะคะ จริงๆเขาก็ยังมีรีโนเวทแล้วก็ทำเพิ่มอยู่ด้วยนะ คิดว่าปลายปีนี้น่าจะทำเสร็จนะคะ ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวดูรีวิวต่อได้เลยนะ
น้องเมื่อกี้ที่โทรมาก็บอกฝนตกรถติดอย่างแรง
ตกแล้วเหรอ
ค่ะตกแล้วที่กรุงเทพแล้ว
โทษนะคะ มื้อเช้าเป็นอะไรอ่ะ
เป็นข้าวต้มอะค่ะ
อ๋อ
เป็นข้าวต้มขนม
มีแค่ข้าวต้มใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นข้าวต้มขนมอะไรเงี้ยค่ะ
ขนมอะไรอ่ะ
เป็นแบบว่าขนม
ขอโทษถามเยอะ
ขนมแบบว่าเมืองอะค่ะแล้วแต่บางวันนะคะเพราะว่าลงไปตลาดอะค่ะลงไปซื้อที่ตลาด
ทางเราก็ได้อยู่ชั้น2นะคะ อันนี้เหมือนเป็นบ้านที่เขามีไว้อยู่แล้วนะ ก็คือเหมือนมี4ห้องนะคะ แล้วเราก็ได้อยู่กัน2ห้องซ้ายมือนะคะ แล้วก็มีโอกาสได้ทำรูมทัวร์ไว้ด้วย อันนี้ที่พักนี้แนะนำมากๆ ทุกคนดูให้จบนะ คือดีจริงๆ
ตอนแรกกลัวว่าจะไม่ตรงปกนะคะ พีคที่สุดคือตอนนี้ไฟดับ ก็คือยังใช้อะไรไม่ได้ ทำรูมทัวร์ดีกว่า อันนี้คือห้องน้ำ โอเค นี่คือห้องน้ำนะคะ แล้วก็เดินเข้ามา ก็มีเตียง มีกระจก เขามีกระจกให้นะคะ แล้วก็มีที่วางของ แล้วอันนี้เป็นวิว วิวคือสวยมากอะ เหมือนอยู่ในภาพวาดเลยอะ วิวสวยมากจริงๆนะคะ ที่ก็นั่งกินข้าวได้ ตอนนี้ก็มีมุมชั้นนิดนึง มันอาจจะดูมืดๆหน่อยเพราะว่ายังไม่มีไฟนะคะ ดูจากห้องพักนะ สวยมากเลย เอ๊ะ เพื่อนบ้านหน้าคุ้นๆ
Don't let people rush you with their timeline. Just move as you.
ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ6 โมงนะคะ แล้วคือไฟเพิ่งมา คือดีใจมากเพราะว่าทุกอย่างกำลังจะตายนะคะ ณ จุดนี้ วิวสวยมากเลยอ่ะ So happy. โอเค ชาร์จแบตได้นิดนึงพอดีนะคะ ก็คือเดี๋ยวจะออกไปทานข้าวนะ หิวแล้ว
เดี๋ยวก่อนนะเราลดเสียงเพลงตรงไหนมาว่า
เดี๋ยวหนูกลับมาช่วยทำ หิวแล้วอ่ะ ไปดูก่อนว่าเย็นนี้มีอะไรทานนะคะ อ้าวแล้วรองเท้า Where's the shoe?
ก็ไม่ต้องใส่นะเพราะเรากิน
อ๋ออ๋ออ๋อ ลืมไปนะคะว่าถอดรองเท้าตั้งแต่ข้างล่าง
น้ำอัดลมนะ
จะมีอะไรที่หนูกินได้ไหมอ๋อมี
ปลาทู กินได้ไหม
กินได้ค่ะกินได้
นั้นก็ได้พี่ออกแล้วไม่เผ็ดหรอก
น่าทานมาก ขอบคุณนะคะ แล้วเราต้องนั่งกินยังไงอะ
อยากกินยังไงก็กินอย่างนี้เลย
โอเค
ไปของพวกเราหมดเลยทั้งสองอันเลย
อย่างนี้เลยลูก เราต้องเน้นกลับ
ทุกคนมองกล้องหน่อยค่ะ กินข้าวค่ะ หิวค่ะ หิวอยู่คนเดียว
นี่ก็เป็น Adventures วันแรกที่น่านนะคะ ก็สนุกมากเลยนะ การที่มาเที่ยวกับแม่ๆนะคะ ก็ทำให้ได้อีก feel หนึ่งเหมือนกันนะ แล้วก็เราจะเป็นยังไงพรุ่งนี้ไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมกลับมาดู vlog หน้านะคะ